ทีนี้มาดูเรื่องของวินรถตู้แล้วก็วินจักรยานยนต์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันบ้างนะคะ เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองค่ะตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยสนธิกำลังกันในการปล่อยแถววินรถตู้แล้วก็จักรยานยนต์นะคะ แล้วในขณะเดียวกันที่ประชุมเองก็ชี้แจงทำความเข้าใจ รวมถึงหาแนวทางร่วมกันของคสช.แล้วก็ผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะ ก็สรุปออกมาได้เป็น 3 แนวทางด้วยกันค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลพญาไทร่วมกับทหารได้ปล่อยแถวจัดระเบียบวินรถตู้และรถจักรยานยนต์ในย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งก็อยู่ฝั่งร้านอาหารพงหลีค่ะ ส่วนเรื่องของผลการประชุมระหว่างพันเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์รองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ และพันตำรวจโทจุมพลคณานุรักษ์รองผู้กำกับฝ่ายจราจรสถานีตำรวจนครบาลพญาไทนะคะก็เป็นการชี้แจงทำความเข้าใจ แล้วก็หาแนวทางร่วมกันในการจัดระเบียบวินรถตู้ รวมถึงการปฏิบัติตามกฎหมายตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ต่อผู้ประกอบการวินรถตู้รับจ้างในพื้นที่เกาะราชวิถี บริเวณโดยรอบวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยมีผู้แทนผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า 20 คนด้วยกันค่ะ